ความรักมันทำให้ตาบอด จนมองไม่เห็นความจริง ว่าฉันเป็นใคร ยังยังไม่เข้าใจ ทำไมยังรักแต่เธอ ผิดช่องไหมเนี่ย สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือช่อง ATube ช่องเดิมนะคะ กับความรักทำให้ตาบอด อย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนกรรมกรกรรมกรนะคะ เกิดอะไรขึ้นเอ คือคลิปนี้นะ เอสัญญาเลยว่าเอจะไม่ยอมเห็นแค่คนเดียวค่ะทุกท่าน ก่อนอื่นเลยขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง จนจบวิดีโอคลิปนี้ด้วยแล้วก็รับชมโฆษณาจนจบคลิปเลยนะ แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ คลิปนี้สัญญาเลยว่าเอจะไม่ยอมเห็นคนเดียว มาค่ะ มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น อ่า เห็นอะไรไหมคะ อันนี้คือพี่สาวจีนนะคะ แค่แค่ account เดียวนะ จริงๆมีอีกหลายท่านแหละนะคะ เป็นหนึ่งในคนที่เป็นผู้โชคดีได้รับ standee หลิงออมกลับบ้านในงานวัตสัน เขามา repost เกี่ยวกับขั้นตอนในการเอาพี่หลิงน้องออมกลับบ้านภารกิจนี้ยิ่งใหญ่นัก ไม่รักกันจริงทำให้ไม่ได้ หลายคนเห็นพี่สาวจีนคนนี้แล้ว ทั้งขำทั้งเอ็นดูนะ ถ้าเปรียบเป็นสำนวนไทยก็คือความรักทำให้เขาตาบอดนะคะ แต่จะทำยังไงได้หัวใจมันรักแต่หลิงออมทำไปแล้วครับท่านนะ เกิดอะไรขึ้นมั่ง <laughs> นะ คือพี่สาวคนนี้ชอบไลฟ์เนี่ยนะ เกี่ยวกับเรื่องของน้องหลิงน้องออม เขาบอกว่างานวันนี้เป็นงานวัตสันเนอะ เขาก็มาร่วมงานด้วย พอไปถึงงานเท่านั้นแหละ โอ้โห เจอหลิงออม standee เยอะมากๆ และสุดท้ายฉันก็เป็นผู้โชคดีได้มาชิ้นหนึ่งด้วย อยากบอกกระซิบว่ากลิ่นน้องหลิงน้องออมหอมมาก ใช่หรอ standee ก็หอมหมอ ใช่หรอ <laughs> คนมันรักอะนะ อะไรอะไรน้ำต้มผักอย่างว่าหวานใช่ไหม อันนี้แค่ standee ยังว่าหอม เออ เขาบอกฉันดีใจมาก เดี๋ยวจะรอไปรับ standee หลิงออมทันทีหลังจบงานวัตสัน เออ เขาก็รีวิวมานะ เขาบอกว่าโอ้ยพอตอนรู้ว่าเป็นผู้โชคดีที่ได้ standee หลิงออมนะ คิดเลยในหัวคิดตุ๊ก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  โอ้จะจะไปเอาวางน้องหลิงน้องออมไว้ตรงไหนดีนะ นะ เสร็จแล้วก็แบบ เอ๊ะ คิดคิดได้ละ เออเออ ฉันจะวางไว้ตรงนั้นแหละ นะ จะได้ชื่นชมความงามของหลิงออม ทั้งคู่นี้ได้ทั้งวี่ทั้งวัน นะคะ ไหน ยังไงต่อ เล่าสิ พี่สาวจีนบอกว่าได้มาแล้ว สวยมาก สวยมาก นะ แล้วเนี่ยค่ะ ก็ทุลักทุเลหน่อยนะ เขาบอกว่า เริ่มภารกิจ เคลื่อนย้ายหลิงออมกลับบ้านกันนะจ๊ะเธอนะหลิงออมไม่สามารถพับได้มันเป็นแบบอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะบอกเลยเธอ จะเคลื่อนย้ายจะอะไรแบบลำบากมากมายคือหิ้วกันไปอย่างเงี้ยค่ะเห็นอย่างนี้คือนอกจากจะค่อนข้างต้องบอกว่าไงเถอะทะหรอแบบว่านา standee หลิงออมค่อนข้างก็คือไซส์หนึ่งต่อหนึ่งอ่ะก็คงเท่าของจริงอ่ะนะจะเคลื่อนย้ายจะยกไปไหนก็คงลำบากเขาบอกว่าเขาเดินไปไหนก็แบบติดนั่นติดนี่ชนนั่นชนนี่คือชนไปทั่ว จะขึ้นสะพานจะลงบันไดอะไรเอเห็นแล้วเห็นกันไหมคะเสียวจะตกหัวใจจะวายนะเออเนี่ยก็ขนย้ายกันไปตุ๊ปัดตุ๊เป๋ไปด้วยกันนะคะเขาบอกว่า จะเรียกมอไซค์เรียกพี่วินอ่ะก็กลัวเดี๋ยวพี่หลิงน้องออมจะหัก นะเดี๋ยวโดนลมพัดเดี๋ยวจะกระจุยกลัวหัวน้องกระจุยเอหัวน้องกระจุยไม่ได้น้องเป็น standee เอเข้าใจปะ เออไม่พี่สาวจีเขาบอกกลัวพังกลัวโดนลมพัดแล้วพัง นะไอ้เขาจะเรียกรถแบบอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีใครรับเลยอ่ะเรียกไม่ได้คือเขาเห็น standee เขากลัวไว้ก่อนเลยไม่ไม่ no เรียกไม่ได้นะคะนั่งวินก็กลัว standee จะหักเอาวะ อืมเหลือทางเลือกสุดท้ายแล้วให้ทายเขาเลือกอะไร ชุชุตุกตุกนั่นเองค่ะแน่นอนค่ะอะไรที่ค่อนข้างจะ ไซส์ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องตุกตุกนั่นแหละแล้วก็เรียกตุกตุกกลับบ้านแล้วเขาก็พูดด้วยความภาคภูมิใจว่าดีใจจังเลยอ่ะได้นั่งตุกตุกกับหลิงออมด้วย <laughs> โอ้ยอยากจะบ้านะคะคนมันรักอะนะเสร็จแล้วเขาบอกว่านี่ก็เอาเข้าลิฟต์ด้วยนะ เออเขาบอกว่าเดี๋ยวทั้งวี่ทั้งวันหิวทั้งวันเลยเดี๋ยวเอาไปฝากไว้ที่โรงแรมเพื่อนก่อนฝากวางหลิงออมไว้ก่อนที่โรงแรมเพื่อนน่ะรับฝากเสร็จแล้วน่ารักมากคือยังไงไปกินโอมากาเสะชุดหลิงออมที่เซกิ โอ้โหนี่มันตามรอยชัดๆเอคิดว่าแบรนด์อาหารจะไม่ใช่แค่เซกินะ เซกิเป็นแนวโอมากาเสะถ้าจะเป็นร้านอาหารแนวอื่นน่ะ รับได้ไหมเอาน้องหลิงน้องออมไปไหมเพราะว่าพี่สาวจีนเขามาตามจริงๆนะเซกิมือไวมากนะคะ เอาน้องหลิงน้องออมแล้วทำเป็นเซต นะน้องหลิงน้องออมมาเลยแล้วเขาก็จะสั่งเซตน้องหลิงน้องออมนี่แหละเอเห็นมาหลายคนแล้วพี่สาวจีนสั่งเซตน้องหลิงน้องออมอ่าเขาบอกอร่อยสุดๆไหนมาลองเขาเขาบอกอย่างนี้ตอนแรกเขาบอกว่าไหนมาลองชิมเซตอาหารโอมากาเสะชุดหลิงออมกันหน่อยสิ อร่อยสุดๆอลังการงานสร้างค่ะมาเป็นชุดกันอย่างนี้เลยมาเป็นเซตเซต เสร็จแล้วเขาบอกรับประทานอาหารเสร็จแน่มีมาเลือกการ์ดได้ด้วยสำหรับเซตหลิงออมก็เลือกกันไปสิคะเขาบอกอืมก็ดีใจนะ รสชาติอาหารก็ไม่เลวแถมยังได้การ์ดกลับมาด้วยอ่ะทีนี้ล่ะหลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้วกลับมาที่โรงแรมเพื่อนที่ฝากหลิงออมเอาไว้ เป็นภารกิจขนหลิงออมกลับบ้านของตัวเองแล้วนะเออเขาไม่ได้เขาไม่ได้อยู่กับเพื่อนเขานะเขาแค่ฝากวางไว้ที่โรงแรมเพื่อนเสร็จแล้วเนี่ยจะขนหลิงออมกลับ เรียกแท็กซี่แท็กซี่แท็กซี่นะคะเขาบอกใช้เวลา หลายนาทีอะเป็นสิบนาทีได้เขาบอก มันมันวางเดี๋ยวมันก็คุณเข้าใจป่ะเอพอเข้าใจนะมันเก้งก้างอะหลิงออมอะแล้วคุณวางไม่ดีเดี๋ยวน้องยับ อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววางไม่ดีเดี๋ยวหัวน้องยุ่งเอหัวน้องยุ่งไม่ได้ถ้าหัวน้องยุ่งนี่ตัวใครตัวมันนะ ถ้าหลิงออม standee หัวยุ่งได้คือตัวใครตัวมันนะ <laughs> นะคะแต่จริงๆเขาบอกว่ามันค่อนข้างเก้งก้างอ่ะวางไว้ในแท็กซี่มันก็ต้องหามุมองศาดีๆอ่ะพอตอนแรกวางได้มุมองศาแล้วนะ เอ้าแล้วตัวเองจะนั่งได้ยังไงไม่มีที่นั่งให้ตัวเองคือวางน้องหลิงน้องออมได้แต่ตัวเองไม่มีที่นั่งอ่ะเอาวางใหม่วางใหม่จัดอย่างเงี้ยอยู่เป็นสิบนาทีสุดท้ายก็ได้กลับแท็กซี่กับน้องหลิงน้องออมแถมยังมาบอกว่าในที่สุดฉันก็ได้พาหลิงออมกลับบ้านกันนะหลิงออมเขาบอกตลอดทางไม่มีใครพูดกับใครเลยคือเงียบกริบ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรนะคะเสร็จแล้วเขาบอกว่าโอ้โห ถึงบ้านกันโดยนะสวัสดิภาพเขาบอกโอ้ยในที่สุด เราก็ถึงบ้านกันแล้วนะจ๊ะหลิงออมมันไม่ง่ายเลยนะ โอ้ยนี่กลายเป็นว่าเขาคุยกับหลิงออมเป็นเพื่อนเลยอะคุณนะคะหุยถ้าคนแถวนั้นเห็นนี่ชาวบ้านเห็นจะต้องว่าพี่สาวคนนี้อะไรเข้าแน่เลยอะไรเข้าสิงคุยกับ standee ก็ได้นะคะเขาบอกว่า เพื่อนเขาอ่ะยังมาบอกเขาว่าเธอยังดีนะมีหลิงออมไปช้อปปิ้งเป็นเพื่อนเลยตั้งแต่เช้ายันเย็นคืออยู่กับหลิงออมทั้งวี่ทั้งวันเลยนะวันเนี้ยเธอนะว่าโชคดีมาก <laughs> นะเพื่อนนี่ก็แบบเข้าใจปลอบเนอะ แล้วผลสรุปของ vlog vlog ใช่ไหมต้องบอกว่า vlog ไม่ถึงกับอย่างนั้นหรอกเขาบอก repost เขาบอกว่า repost นี้ฉันก็จบด้วยที่ว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เหนื่อยมากแต่ฉันก็มีความสุขมากเลยเธอ happy ending ค่ะ หลายคนเห็นแล้วขำพี่สาวจีนคนอื่นบอกว่าโอ๊ยรู้สึกว่าหลิงออมจะใหญ่กว่าตัวเธออีกนะ นี่เขามาตอบอีกหนึ่งต่อหนึ่งเธออัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเลยคือเท่าของจริงใช่ไหมสรุปพี่สาวจีนมาตอบให้แล้วนะกับคำถาม A ตัวจริงค่ะอัตราส่วนเท่าของจริงเลยนะกับ standee น้องหลิงน้องออมเพราะฉะนั้นใครที่นะไม่ไม่ได้ไปเห็นน้องหลิงน้องออมตัวจริงก็นั่นแหละค่ะ standee วัตสันตัวจริงเลยขนาดจริงหนึ่งต่อหนึ่งพี่สาวจีนท่านนี้บอก เขาบอกดีใจจังเลยเธอได้กินเส้นหลิงออมแล้วยังมีการ์ดเล็กๆให้ด้วยอ่ะเขาบอกโอ้โห โหตัวเล็กแต่ใจใหญ่นะเธอนะเขาบอกเขาตัวเล็กแต่เขาใจใหญ่นะคือชื่นชม เธอตอนนี้ฉันมีคำถามอ่ะ แล้วเธอจะเอากลับบ้านที่จีนยังไงอ่ะเออคนนี้ก็คิดเหมือนเอเลยว่าใช่เราเห็นน้องหลิงน้องออมขึ้นรถลงเรือก็เวอร์ไปเรือยังไม่เห็นเดี๋ยวไม่รู้ว่าหลังจะมีหรือเปล่าแต่ขึ้นรถ บี ที เอส อะไรอย่างเงี้ยเราเห็นกันทั่วและลงลิฟต์ลงบันไดเลื่อน ค่ะแต่เครื่องบินอะ <laughs> เครื่องบินเขาไม่ให้ขึ้นหรอกคงจะต้องหาวิธีอะไรสักอย่าง อืมเป็นพอยที่น่าคิดนะถ้าเขาอยากจะกลับเมืองจีนเขาจะเอากลับยังไง อืมคนนี้ก็สงสัยเหมือนเอเลยเขาบอก ปัญหาคือเธอจะเอากลับบ้านที่จีนยังไงเธอนะคะ บอกแต่ละคนแซวบอก กลัวกลัวพี่วินพังเขาบอกว่า เขาเขาขำช่วงที่ว่าเขาที่เขาบอกว่าเดี๋ยวเอาขึ้นรถมอไซค์พี่วินน่ะเดี๋ยวหลิงออมจะพังเขาขำช็อตนี้นะคะเขาบอกว่า ฉันสงสัยมากเลยอะถ้าควางจินเหมา คุณฟังดีๆนะควางจินเหมาคือเขาให้น้องออมอะจินเหมาอะแซ่ควองแล้วนะพี่สาวจีนเขาเล่นมุกนี้กันแล้วนะควางจินเหมา ฉันสงสัยว่าควางจินเหมาจะรู้สึกซาบซึ้ง ใจไปในความพยายามของเธอสักหนึ่งนาทีหรือเปล่าโอ้โหเจ็บอะเจ็บจี๊ดเลย คือพี่สาวจีนคนนี้เขาจะเมนน้องออมนะแต่ก็รักพี่หลิงด้วย แล้วเขาก็เลยมีความสงสัยเขาก็เลยจี้จุดไง ฉันสงสัยว่าควางเอ่อควางจินเหมาเนี่ยเขาจะรู้สึกซาบซึ้งไปกับ ความมานะพยายามของเธอสักมันเจ็บตรงเนี้ยสักหนึ่งนาทีหรือเปล่าโอ้โหเจ็บจี๊ดเลยคือสักนิดจะมีไหมที่ควางจินเหมาเขาจะเห็นในคุณค่าความพยายามของเธอ นะคะเขาบอกโอ้ยเธอพาหลิงออมไปช้อปปิ้งพาไปโน่นไปนี่ด้วยนะแล้วเธอยังได้เก็บ moment นั่งรถตุกตุกสำหรับสามคน คือไปนั่งกับหลิงออมนี่ก็ขำเนอะมโนไปไกลบอกนั่งรถตุกตุกกับหลิงออมสามคนในราคาเดียวโคตรคุ้มเลยเธอประมาณว่าพี่สาวจีนคนนี้คนเดียวเองแต่จริงๆอ่ะในมโนก็คือได้นั่งกันตั้งสามคนน่ะมีพี่หลิงน้องออมไปด้วยเขาบอกคุ้มจะตายได้นั่งตุกตุกเอออะไรอย่างเงี้ยเขาแซวกันแหละ แซวกันน่าเอ็นดูนะ หลายคนบอกเธอ ถือพี่หลิงดีๆหน่อยพี่หลิงหัวเจ็บคล้ายๆว่าเอาหัวพี่หลิงไปชนนั่นชนนี่ระหว่างการการขนย้ายอ่ะโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นคือแซวแหละแซวโพสต์นี้คือขำฮามากแต่ละคนคือฮาฮาได้อีก เธออย่างนี้เดี๋ยวเธอก็ได้พี่หลิงน้องออมเป็น background ตอนที่เธอไลฟ์สดละเด็ก เอออันนี้ความคิดดีนะใครเอา standee น้องหลิงน้องออมไปอ่ะ วันหลังถ้าเปิดไลฟ์เปิดอะไรอย่างเงี้ยสตรีมมิ่งสดอะไรอย่างเงี้ยเอาพี่หลิงน้องออมไปอยู่เป็น background ข้างหลังก็ได้นะ น่ารักดีนะคะ เขาบอกโอ้ยได้ไปกินโอมากาเสะชุดหลิงออมด้วยอ่ะแล้วก็หัวเราะจะหัวเราะทำไมคือคลิปนี้มีแต่ความเฮฮานะคะ เธอฉันสงสัยเธอจะเอากลับบ้านที่จีนยังไงอ่ะอันนี้ก็สงสัยอีกแล้วนะ อันนี้คือความรักที่แท้ทรู อืม เขาบอกเพื่อความรักใครก็ทำให้ได้ นะ แบบทุกคนอะลองมีความรักอะนะ จะบุกป่าบุกไพรบุกอะไรนะ สามารถฝ่าฟันไปได้เพื่อความรัก ก็ความรักทำให้คนตาบอดไงคุณนะ คนนี้มาขำเขาบอกว่า แนะนำให้สตรีมีครรภ์อ่านเพิ่มเติมก่อนทำอย่างนี้นะ อันนี้เอเติมเองจริงๆเขาบอกว่า แนะนำให้สตรีมีครรภ์อ่านเพิ่มเติม คือสตรีมีครรภ์อย่าไปทำตามเดี๋ยวมันหกล้มหกอะไรไปเดี๋ยวมันลำบากนะ เธอแล้วเธอจะเอากลับจีนได้ไหมเนี่ย ปัญหามันคือตรงเนี้ย เอาจริงๆนะ มีเงินก็ทำได้ทั้งนั้นแหละ นั่นเงินถึงนะ อะไรก็ทำได้ จริงๆ คุณโหลดข้างล่างอ่ะ ก็เสียเงินไง ใช่ไหมเขาคิดเท่าไหร่ก็ว่าไป แต่ก็ต้องบอกว่า เฮ้ย ต้องจะติดระวังแตกเหรอหรืออะไร โอ้ยอยากจะบ้า ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าเงินถึงอะไรก็ทำได้ทั้งนั้นละค่ะ แค่ standee หลิงออมเอากลับจีนแค่นี้เอง ไม่ยากหรอก ถ้าคุณมีเงินนะคะ เธอมันคุ้มค่าแล้วแหละ เพราะในที่สุดหลิงออมก็ได้อยู่กับเธออะนะ อิจฉามากเลย อิจฉามากเลย เธอคืนนี้เธอจะไลฟ์สดเลยไหมอะ คืออยากเห็นนะคะ โอ้ยฉันอยากจะบ้าเธอ ฉันเห็นหลายคนเอาผ้าห่มมาห่มให้น้องหลิงน้องออมนอนด้วยอะ คือเอา standee หลิงออมไปเล่นเหมือนตุ๊กตากระดาษ ตุ๊กตากระดาษอะไรเอ ไม่ทันกันใช่ไหมฮะ คือเอาพี่หลิงน้องออม standee ไปห่มผ้าห่มอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยพี่สาวจีนบอกตูจะบ้า อย่าว่าแต่พี่สาวจีนเลยค่ะ พี่สาวไทยก็กลมหัวขมับเลยค่ะ นะคะ ขำๆแหละ รู้แหละด้อมนี้อะนะ สาระมีที่ไหน บ้าเอเขามีสาระ ใช่ใช่หมายถึงช่องเอแหละ สาระไม่มีค่ะ ไม่มีนะคะ อย่านึกว่าจะมาหาจากจากที่นี่ไม่มีค่ะ เขาบอก โอ้ยตอนที่เธอถือ standee หลิงออมเอากลับเนี่ย ทุกสายตาต้องจับจ้องมาที่เธอแน่ๆเลยคือนะ จุดเด่นมากก็จุดเด่นแน่แล้วค่ะ ถ้ายังอยู่แถวบริเวณอีเวนต์น่ะก็ไม่เท่าไหร่เพราะว่ามีหลายคนใช่ป่ะ แต่พอมาอยู่แถบแถบแถวบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยที่เขาไม่ได้อยู่แถวงานอีเวนต์ก็คงจะจะจ้องกันไปตาเดียวโชคดีนะเขากลับถึงบ้านมืดอ่ะ มันก็มืดๆหน่อยแล้วเนอะไม่มีใครสนใจใครป่ะ เฮ้ยเขากลยุทธ์นี้ดีว่ะ วัตสันใช้แบบเป็นป้ายโฆษณาเคลื่อนที่เลย คือเดินดุ่มๆแล้วถ้าใครตัวเล็กกว่า standee หลิงออมอ่ะ มันเหมือน standee หลิงออมเดินได้ คุณเข้าใจความหมายของเอป่ะ มันเดินแล้วมันเหมือนแบบหลิงออมเดินได้หลิงออมเดินได้แล้วเดินกันเป็นแถวอะเหมือนเหมือนคล้ายๆมินเนี่ยนกำลังขนอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย เออ ตลกดีเนาะมันแบบมันดูสนุกมันดูแบบ เนี่ย ถ้าคนตัวเล็กๆหน่อยหิ้ว standee หลิงออมคือมองไม่เห็นตัวเองเลยไงแต่หลิงออมเหมือนเดินได้ตุ๊ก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 อย่างเงี้ยนะ เออเขาบอก ฉันหัวเราะตอนที่เธอพยายามเอาหลิงออมไปใส่บนแท็กซี่อะเธอ คือขำมากแต่ละคนบอกเธอเธอขอโทษนะขอขำหน่อย คือฮามากเขาตลกกันอะเขาบอกมันไม่ง่ายเลยนะ ไม่รักจริงทำให้กันไม่ได้หรอก ใช่ใช่ไม่รักจริงทำให้กันไม่ได้หรอกนะคะ ขอขอบคุณในการทำงานหนักของเธอมากเลยนะ เธอต้องเดินผ่านภูเขาข้ามแม่น้ำเพื่อนำเด็กน้อยทั้งสองกลับสู่บ้านอันแสนอบอุ่น นี่ก็นับมโนไปเรื่อย เขาบอกขำจนจะตายอยู่แล้ว ขำจนอยากจะบ้า เขาบอกเธอสุดยอดเลย ขอโทษนะ ขอโทษ ขอหัวเราะหน่อยนะเธอ คือแต่ละคนคือเรียกเสียงฮาได้เลยอ่ะ คือมันอะไรมันจะนะ ทุลักทุเลขนาดนั้น อืม ไหนเขาบอกว่า ฉันดูแล้วฉันรู้สึกเอ็นดูจังเลยนะคะ แล้วเธอจะเอากลับจีนได้หรอ คือทุกคนก็เป็นห่วงนะ จะเอากลับจีนยังไงวะ นะ เออ ก็เป็นอะไรที่เอามาฝากวันนี้ละกันนะคะ ถือว่าเริ่มเปิดสัปดาห์มากับความสดใสแล้วก็ให้เรารู้ว่าเฮ้ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ ที่เราเห็นกันขำๆอะ แต่เบื้องหลังของแต่ละคนคือแบบทุลักทุเลมากนะ นั่นแหละ รักแท้มันก็มักมีอุปสรรคนิดๆหน่อยๆแหละนะ อานาอานานะ เออ สุดท้ายก็ได้หลิงออมมา คุ้มนะคุณ แต่ต้องเลี้ยงน้องให้ดีๆนะ คอยหวีผมให้น้อง อย่าให้ผมน้องยุ่งนะ เอ ไปกันใหญ่แล้ว เขาเป็น standee เออ ไอ้นี่ก็กลัวแต่ผมน้องยุ่งนะ อะล่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ <laughs> ใครที่ต้องช็อป Shopee อยู่แล้วนะคะ ก็จิ้มผ่านลิงก์ A ได้เลย ถ้าเป็น เอ่อ คอมพิวเตอร์นะคะ ถ้าดูทางคอมพิวเตอร์ก็มุมซ้าย มุมซ้ายล่างนะคะ หน้าจอจิ้มเข้าไปเดี๋ยวมันจะมีคำว่าดูผลิตภัณฑ์ซ้ายนะคะ มุมจอซ้ายด้านล่าง ส่วนใครที่ดูผ่านมือถือก็ข้างล่างค่ะ มันจะมีคำว่า more หรือว่าเพิ่มเติมก็คลิกเข้าไปเลย แล้วก็จะเจอลิงก์สินค้าเข้าแอป Shopee จากนั้นก็ไปเลือกสินค้าที่ท่านต้องการได้เลย ขอย้ำน้ำสะดวก แล้วกำลังจะซื้อช้อปปิ้งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อ แต่ถ้าไม่สะดวกแล้วก็ตอนนั้นยังไม่ได้อยากซื้ออะไรก็ยังไม่ต้องซื้อนะ เอาที่สะดวกแล้วก็เอาที่ท่านมีความสุขเลยนะคะ ความสุขเป็นเรื่องสำคัญอย่างคลิปนี้หามาก เอสัญญาแล้วไงว่าเอจะไม่ยอมเห็นคนเดียวแน่ๆอ่ะนะ ก็ขำๆกันละกันนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่สดใสของทุกท่านนะ สดใสจิตใจสดใสจิตใจเบิกบาน ร่างกายแข็งแรงมีตังใช้ และจะได้ร่างกายแข็งแรงไปใช้เงินกันด้วย อะไรอะเออวยพรแปลกๆนะ เออ นั่นล่ะนะคะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ